ครับก็สวัสดีเพื่อนชาว LINE เกมส์เศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับ โทษทีครับเมื่อเช้า ไม่ได้ทำคอนเทนต์เลยเพื่อนๆพอดีเมื่อเช้ารถติดมากเลยฮะมาว่ากะจะมาให้ทันทำคอนเทนต์เล่น ก่อนเข้างานตอนเช้าสักหน่อย เมื่อเช้ารถติดมากฮะ ฝนตกนะครับกรุงเทพนะทำให้ รถติดนะฮะก็มาตอนเที่ยงแทนแล้วกันนะเพื่อนๆพักเที่ยงนะฮะสัก หนึ่งตานะครับ ก็มาเดียวสี่นะครับเจอกับ ซาโฮนะครับซาโฮแล้วก็เจอกับฮารายองด้วยแล้วก็เจอกับ อาชาด้วยครับเซตก็คือแต่ละคนตึงหมดเลยนะฮะมาดูกันนะครับเดี่ยวสี่นะครับ ซึ่งเมื่อวานนะครับคลิปเมื่อวานอะคลิปล่าสุดเลยเมื่อวานที่ผมพูดว่า มาดูกันนะฮะตัวละครผมมาเล่นตัวละครที่เพิ่งปิดมาใช่ไหมผมพูดผิดนะเพื่อนๆจะพูดว่าจี้ใช่ไหม มันพูดผิดไง คือ จะเอาเรือโล่นะฮะมาเล่นนั่นแหละ พูดในคลิปพูดผิดไงอันนั้นไม่ได้พากนะสดๆเลยนะ เล่นแบบสดๆเลย พูดผิดเลย โอเคฮะคลิปนี้ผมก็เลยเอา เรืออวกาศโล่มาเหมือนเดิมนะครับมา เล่นเดี่ยวสี่นะฮะให้เพื่อนๆได้ดูกันคือมันทำให้ ฮารายองโหดขึ้นจริงๆนะเพราะว่าเมืองมันแพงขึ้นนะเพื่อนๆมันทำให้ มันถึกขึ้นนะครับเล่นเล่นแล้ว สามารถสู้กับฝั่งตรงข้ามได้นาน คือเวลาเมืองเราแพงขึ้นนะเพื่อนๆ โอเคฮะกับดักอีกหนึ่งทีฮะ พักเที่ยงนะครับเพื่อนๆกินข้าวกันหรือยังเอ่ย ก่อนเข้างานนะฮะตอนเที่ยงนะครับสักหนึ่งตานะเพื่อนๆโอเคดีดกลับเร็ว <laughs> ดีดเมืองแพงสุดผมอยู่ข้างหน้าผมนึกว่าอยู่ไอตัวสุดท้ายเมื่อกี้ บ้าบอ เนี่ยเมืองมันจะคูณให้เราแพงขึ้นนะเพื่อนๆเล่นไอ เรืออวกาศโลกโอ้แล้วฮารายองฝั่งตรงข้ามก็ไม่ธรรมดานะเซต กะเรียกสองอย่างเลยฮะทั้งไอ มีดปลาเรียกดาวกระจายแล้วก็ใช้ไอ อะไรเมื่อกี้ อ๋อเรียกประจำตัวใช่ไหมเรียกสองอย่างกันทั้งเรียกมีดปลาเรียกดาวกระจายด้วยผมแม่งเล่นเอาหนักเลยวะ <coughs> โอเคฮะไม่มีเมืองให้ไปนะอีหนู จะไปตรงไหน ไม่มีให้ไปเด้อ เต็มแล้วตอนนี้เมืองเต็มแล้วฮะโอ้โหไม่กล้าเสี่ยง12ได้ไงวะเนี่ย ถ้าเป็นผมมาตก10แน่นอนเพื่อนๆคือ <coughs> เมื่อวันยัง <laughs> ทำใจไม่ค่อยได้นะอีกแล้วมันวนมาอีกแล้วนะฮะสลับจี้ จี้ชิ้นเดียวครับผมโดนไป 9,000 อ่ะเมื่อวานก็ 9,000 โอ้หนักเลยครั้งก่อนก็ 9,000 อ่ะ คือ ไม่ไหวอะมัน หลังๆปิดนี่จะพอๆกับไอตัวละครแล้วนะจี้เนี่ย หนักจริงฮะคนไม่อวยก็เป็นอย่างนี้แหละฮะถ้าคนอวยมันก็ปิดแบบ 2-3 พันก็ปิดแล้วนะครับแต่คนไม่อวยก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ ทำใจอย่างเดียวครับเกมนี้ผมถึงบอกไม่แนะนำว่าให้เติมเนี่ยนี่แหละที่สาเหตุว่าทำไมผมพูดตลอดเลยว่า ไม่ต้องเติมนะเกมนี้นะเติมบางทีเติมก็ไม่ได้ช่วยให้เราเก่งขึ้นนะบางที มันอยู่ที่เกมจริงๆฮะเกมไม่อวยมันก็โดนอย่างเดียวครับเพื่อนๆบอกเลยเกมนี้เอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้จริงๆฮะ ขอ6ได้ไหม double 6ไป ไม่เป็นไรฮะไม่เบิ้ลไม่เป็นไรครับได้6โอเคฮะยังดีฮะ โยนตวนไปแล้วนะฮะโยนตวนไปแล้วนะ เดี๋ยวนึกก่อนดักสปริงตรงไหนดี เรียก หมวกหลุดหรือเปล่าวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่หมวกหลุดเขาไม่มีไอ้นี่ หมวกไอ้ไม่มีหมวกป้องกันไทเทเนียมไง บางทีหมวกไทเทเนียมก็ไม่ได้ป้องกันนะเมื่อวานผมเล่นแต่ผมไม่ได้อัดไว้นะเพื่อนๆ แม่งหลุดโคตรง่ายเลยหมวกอ่ะไอ อยู่ดีๆก็หลุดแบบเฉยเลย เล่นเมื่อวานอะงงมากเลย เจอกับซาโฮนี่เล่นยากนะเพื่อนๆแม่งลูกไฟเต็มอ่ะ ต้องหาจังหวะอย่างเดียวฮะถ้าเจอซาโฮ double 2กลับหลังมาแล้วเรียกใคร เรียกใครเรียกไอ้นั่นฮะ เชิญในอาชานะฮะ อีโวซาโฮ คือถ้าเดียวซีจะยากนิดนึงครับเจอซาโฮเนี่ยเอาอาซาอาซา อาซาโดนนะดีดักสปริงถูกทางฮะ ดักเมืองแพงของซาโฮนะฮะเรียบร้อยอาซายังไง สู้ต่อเปล่าอีหนู ไม่สู้เลยฮะเรียบร้อย12ได้ไหม น่าจะยากกว่าตก10แน่เลยว่ะ เสียว2ไปก่อนแล้วกันฮะเพื่อนๆ โอเค double 2หาช่องว่างก่อนเนี่ยจะเล่นมัน10ได้ไหม10 10 10 10 10 10 10 10 10 10โอเค double เยี่ยม ลูกไฟขึ้นอีกแล้วฮะเพื่อนๆนี่แหละ ทำให้เราเล่นยากไงตัวนี้แหละ เรียกมานี่อีกทีนึง หาช่องเล่นยากมากเลยวะ ตกลูกไฟก็ skill ไม่แสดงผลนะฮะ เดี๋ยวมันมีช่องอยู่ต้องหาช่องเล่นเพื่อนๆเจอซาโฮต้องคิดไปด้วยเล่นไปด้วยคิดไปด้วยเนี่ย มันจะลงไหนดีว่าอะไรเงี้ยนะ ลูกไฟเต็มเลย เอาโอ้จับทีเดียวอะ โลมึงออกอีกแล้ว12ได้ไหม12ให้หน่อยดิ ลูกไฟลุกเต็มกระดานนะเพื่อนๆไฟลุกเต็มเลยตอนนี้ เล่นยากมากเลยเจอซาโฮนะฮะ ต้องหาช่องว่างเลย 9ไปดิ12โอ้ ตายแล้ว นั่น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  โอเค เรียบร้อยฮะตรงนี้เลยเอาตรงนี้เลยนะฮะเชิญตรงนี้เลย เชิญตรงนี้เลยนี่แหละจังหวะพอดีเดะเลย โอเคฮะ เรียกมานี่ มันต้องหาจังหวะนิดนึงอ่ะเจอซาโฮประมาณนั้นแหละเพื่อนๆ เรียบร้อยฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันเพื่อนยังไงก็ถ้าถูกใจยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง Oa and Por Channel ให้ผมด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับไปแล้วฮะบ๊ายบายจุบุจุบุ